สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกสวัสดีวันสงกรานต์น้องหมอนี่สวัสดีค่ะหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
พูดสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
สงกรานต์ is mean what?
The water thing, right?
เอออยากไปไหม
I don't know.
<laughs> แล้วทำอะไรกินมื้อนี้ข่อยเฮ็ดหมูหยองพี่น้อง
Just a chicken.
ข่อยเฮ็ดหมูหยองตั้งแต่ตื่นขึ้นพุ่นข่อยก็เลยซีเรียสบ่ได้อันมาเฮ็ดวิดีโอแต่หัวค่ำ <laughs> ข่อยยากอันข่อยหมูข่อยเหลือหลายนั่นน่ะ หมูข่อยเหลือหลายบัดนี้อันตะกี้พ่อน้องเจสสิก้าเราอัน ตะกี้เรากินอาหารไทยนะพี่น้องแล้วก็ผัดนั่นผัดนี่จังซี่เนาะ วันนี้เราเช้ากินอาหารพวกผัดพวกหยังแล้วมากินอาหารเพื่อสุขภาพวันนี้หมูมันก็เลยย่างหลาย ข่อยก็เลยจะเฮ็ดอีหยังกินพี่น้องข่อยก็บ่ค่อยมากินหมูปานใดนะ อุ้ยไม่เลยเจ๊ก้ามัวแต่คุย เบิร์ดแล้วเนี่ย
Not my fault.
อุ้ยไม่เลยทิวตี้ ไม่สำคัญต้องคุยอะ ตายตายตาย ไม่ต้องเยอะนะ ล้างรถไฟดีกว่า กินดูสิอร่อยไหม
No.
อร่อยมากเลยนะ
Oh, okay.
เฮ็ดหมูหยองพี่น้อง ยังเหลืออีกบักหลายหนึ่งข่อยยังบ่ได้เอามาเฮ็ดเดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดไปเรื่อยๆเสียมาเฮ็ดหมูหยองเอามาเฮ็ดหมูสวรรค์ <laughs> อันนี้ก็เฮ็ดไปสองเสียนพี่น้องมาเบิ่ง ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการผัด ให้มันแห้งอะนะก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย ช่วงนี้ประเทศอังกฤษก็กำลังเฟื่องฟูพี่น้อง ประเทศอังกฤษกำลังชิมหรือยังลูกชิมชิม
Are we all working?
อัน แม่ทิวมาชิมเลยแซ่บแซ่บ Same you eat in Thailand.
What we eating?
และวันหมูหยองแต่มันยังไม่เสร็จ
That one.
มาชิมดูสิไม่เสื่อ มาชิมลองชิมดูมามา
Mm.
อร่อยไหม มันยังไม่เป็นหยองเลยเนี่ย มันยังไม่หยอง มันยังไม่หยองลูกมันยังไม่หยอง
I'll give him some.
ให้แม่ชิมดูซิมดูซิเดี๋ยวมันก็จะวิ่งมาเลยเนี่ย ข่อยเฮ็ดตั้งแต่เช้าคุณพี่น้อง ข่อยเฮ็ดตั้งแต่ตื่นขึ้นยังบ่ได้เช้าอยู่ตอนนี้โอ้ยยังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พ่อน้องเจสสิก้าอยู่รอบสอง <laughs> เฮ็ดรอบสองในบาท เฮ็ดหมูหยองพี่น้องมาเบิ่ง ผัดกำลังผัดมันอยู่เจสสิก้ามันร้องแล้วลูก อร่อยไหม
Mm.
Yeah.
ฮะ อร่อยไหม
All of it.
มันยังไม่เสร็จนะเนี่ยมันยังไม่แห้ง
Oh.
จำได้ไหมที่มันแห้งๆอ่ะค่ะ
Yeah, I remember. That's really nice.
I need another spoon. Like, what is this?
I need a spoon for the rice.
ไปตัก มาทางนี้แหละ เจสสิก้าเฮ็ดได้กินเองนะวันนี้เจสสิก้าทำกับข้าวเองเหรอวันนี้
Yeah.
ใกล้จะ 1 o'clock แล้ว 1 o'clock ไปเรียก Daddy นะ Daddy จะ talk to sister ข่อยในใส่น้ำซอสมันหลายโพดอะนะ วันนี้ข่อยก็ ใส่มันหลายโพดข่อยลดไฟเร็วโพด ข่อยลดไฟเร็วโพดมันก็เลยอันยังบ่ได้สุกอะนะ มันก็บ่ได้บกว่าซั่นซะ ข่อยก็เลยมาอันเฮ็ดใหม่เดี๋ยวข่อยสิ ไปอัน ข่อยเบิ่งวิธีเฮ็ดอยู่ใน YouTube พี่น้องเดี๋ยวค่ะสมมุติว่าข่อยเฮ็ดแซ่บเดี๋ยวข่อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึงพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ยังบ่รู้ว่ามันจะออกมาหมู่หรือออกมาจา ข่อยก็เลยเอามาลองเฮ็ดผู้เดียวเบิ่งซะก่อน แต่ค่ะสมมุติว่าข่อยเฮ็ดแล้วมันออกมาโอเคข่อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องว่าวิธีเฮ็ดมันเฮ็ดจังได ข่อยไปเฮ็ดอันอยู่ใน YouTube นะพี่น้องข่อยก็เปิดเบิ่งข่อยก็ลองเปิดเบิ่งข่อยก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะ พอดีข่อยมีอันแซลมอนแล้วก็เหลืออันหยังล่ะ อันดาวๆอะนะเขาเอิ้นอิหยังบ่ว่าดาวๆข่อยก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง รสชาติโอเคอยู่เด้พี่น้องแต่ถ้าเบิ่งหน้าตามันสิออกมาแบบใด อัน เมื่อวานนี้เขาก็เปิดล็อกดาวน์เนาะ ร้านค้าร้านขายก็เริ่มเปิดนะพี่น้องร้านค้าร้านขายร้านเสื้อผ้าร้านอาหารก็เริ่มเปิด มื้ออื่นนี่ก็สิอัน antique ก็สิเปิดอยู่ลินคอล์นเขาก็สิไปงาน antique มื้ออื่น ก็สิท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะคันซั่นมีโอกาสก็สิถ่ายให้เบิ่งคันพี่น้องคันข้อยบ่ฟ้าวปกติแล้วเวลาข้อยไปซื้อของนี่ข้อยจะฟ้าวพี่น้อง ข้อยจะฟ้าวซื้อฟ้าวเบิ่งฟ้าวหาย่างนี่โอ้ยว่ามันจรวดว่าซั่นจ้าย่างจุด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 จั่งซี้นะแบบย่างเร็วแรงนะเวลาไปซื้อของเพราะว่า คนหามันหลายสิเนาะสมมุติว่าเราไปไว เฮาไปไวเฮาเบิ่งไวเฮาก็สิได้ของดีสินะถ้าไปช้าก็นี่วินาทีเดียวก็บ่ได้พลาดได้นะพี่น้อง Are you hungry yet?
I'm gonna have a big
ฮะ อะไรนะ Have อะไรนะ ก็ทาเบิ่งก็เริ่มเปิดแล้วพี่น้องเปิดเริ่มเปิดบ่หลับแต่ว่า antique มันสิเปิดก่อน แล้วก็พอเจสสิก้าก็สิไปขายของเนาะมื้อนี้ก็โชค ถือว่าโชคดีหรือบ่โชคบ่ดีก็บ่ฮู้เนาะรถก็พังพี่น้องรถก็พังเอาไปซ่อม เบิด80ปอนด์ <laughs> เบิด80ปอนด์อีกมื้อนี้โอ้ยโชคดีแฮงรับวันสงกรานต์ โชคดีล่ะเพราะว่าคันสมมุติว่ามันไปเสียอยู่หม้องอื่นคันเสียอยู่มื้ออื่นหม้องอื่นมันก็สิ มันก็สิได้ยากอะนะแต่ว่าเสียมื้อนี้ก็ดีกว่าเสียมื้ออื่นว่าซั่นซะก็ถือว่าเป็นโชคดีไปโชคดีได้นี่แต่เสียเงินก็ยังถือว่าโชคดีนะพี่น้องเนาะก็คิดในทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะพี่น้องปีเก่าผ่านไปกะ ปีใหม่สิ่งหลายๆก็ผ่านไปปีใหม่เฮาก็เฮ็ดแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเจสสิก้าเขากินอีหยังกัน
Ha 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 ha.
ถ้ามาอยากกินข้าวปกติไม่กินสุกไหมเนี่ย
Yeah, Jessica.
มันคุกหรือยัง
What?
Yeah.
Right.
Is it cooked?
Well, it was finished, right?
Your fish.
ใส่อะไรใส่ซอสอะไร
Teriyaki.
ไม่เดี๋ยวรีบมากินมันจะ
What are you making?
The rice is really wet. Oh, well, it's fine now.
Too soft หรือเปล่า
No, it's fine.
อะไรไก่อร่อยไหม
It looks good. Mm.
แมทธิวอร่อยเจสสิก้าบอกอร่อย มาเร็วๆมากินอย่ามามั่วนิ่ม
It's not a lie.
อร่อยแปลว่าอะไร
It's Jessica's annoying.
เจสสิก้าอร่อยไหมลูก
Mm.
อร่อยขานตัว
Okay.
Well, I know.
ไปเล่นสงกรานต์ไหม You wanna go play water?
Yes.
แมทธิวอยากไปเล่น water
Ah, can you?
Maybe.
We're gonna go live.
โอ้ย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  What you doing? โอ้ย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 
I'm really annoyed with Matthew. He keeps annoying me. All he does is like beg me.
ยังไม่สุกอะเนี่ย มันยังไม่เสร็จนะเนี่ย อะไรกัน
Matthew's so annoying.
เอากินนี่พี่ออกไปข้างนอก มันยังไม่สุกอ่ะเนี่ย
No, you do it.
หมูหยองแม่ หมูหยองแม่นั้นเนี่ยมันยังไม่หยองเท่าไหร่เลย หูซึกว่ามันหยองอยู่พี่น้อง แต่มันก็บ่ได้หยองแห้งนะ มีความรู้สึกว่ามันบ่ฟูนะพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวแต่ว่ามื้อนี้ข่อยทุบบ่โดน ข่อยทุบบ่โดนแต่ว่าข่อยเห็นเขาเฮ็ดน่ะเขาทุบโดนกว่านี้เดี๋ยวเที่ยวหน้าข่อยสิทุบโดนกว่านี้ ก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องก็หยองอยู่แต่ว่าบ่ได้ฟูนะเส้นมันบ่ได้ฟูแห้งเนาะคือจั่งจั่งซี้มันก็บ่ได้ฟู เดี๋ยวเที่ยวหน้าข่อยสิทุบให้มันโดนกว่านี้ ขนาดบ่ทันได้แล้วเด็กน้อยก็ยังหยุมไปกิน <laughs> แม่ทิวหยุมไปหลายกว่าเจสสิก้าอีก เนาะ แล้วพี่น้องหมูหยองสูตรเนี่ยเดี๋ยวข้อยสิพาเฮ็ด สูตรข่อยแล้วเขาบ่ได้เอาตามเขาตวงดอกข่อยก็ใส่สูตรตามข่อยนะแบบ ใส่ส่ำเรามักว่าซั่นซะมักแบบใดมักหวานมักหยังเราก็จั่งใส่ไปจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ดอีกอยู่ดอกหมูยังหลายแรงแต่ว่ากินม่วนนี้ให้มันเบิดก่อน พี่น้องซูมเข้าไปใกล้ๆ ตก หิมะก้อนแข็งตก หิมะน้ำแข็งตกพี่น้องมาก็ให้เบิ่ง หิมะ บ่แม่นบักเห็บเด้บักเห็บบ่แม่นบักเห็บฝนบักเห็บหิมะ แต่อย่างหัวนะโอ้ยหน้าฮ้อนแล้วยังมีหิมะตกอยู่เบิ่งเนี่ยไปตะเงิดหลายตกมาใส่รถโอ้ยตะนายเนาะเงืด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 ตกลงมาเป็นกวาดฝนก่อนอันนี้ get in get in <laughs> เจสสิก้าหิมะก้อน snow
Yeah, I know.
snow have like a
Hail.
yeah hail hail snow hail
Yeah.
โอ้ยทิวตี้ไปช่วยน้องเก็บของหน่อยลูก
I can do it himself.
แมทธิวอยู่ข้างนอกไปช่วยน้องหน่อยเร็ว
No.
No ว่าสันโอ้ยพวกหอมขอตายปะนี่ล่ะอุ้ยแบบแรง <laughs> อันนี้ get in get in it's cold เจ๊แกไปทำกับข้าวหน่อยลูกก้าไปทำกับข้าวไป จะกินอะไรมัน
Okay.
12 o'clock แล้วไปเร็ว
I'll make the microwave
เออนั่นแหละไปทำไปน้องหิวข้าวแล้ว
5 minutes.
เอออุ้ยแบบแรงเลยอ่ะหิมะก้อน <laughs> อุ้ยมันน่ารักมากเลยเจสสิก้ามาดูเร็วก้ามันน่ารักมากเลย
It looks so cool.
เออ I know เห็นไหมมันเป็นก้อน
Well, I want to catch some.
ไปช่วยแม่ทิวหน่อยไปแต่นี่ก็อยู่ข้างนอกนอน
Yeah, they're pretty big.
ไหนมาดู สิ
Not really, but <laughs> that one's quite small actually. Some of them are.
เอาถ้วยไปใส่เอาโบไปใส่
Why?
<laughs> เอา make fun make ไม่เป็นไรเอาเต็นท์ลงพอดีมื้อนี้เอาเต็นท์ลงเพราะว่าอีก2-3มื้อไปนี่มันสิหนาวติดลบ2องศามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันจันทร์ติดลบ2องศาข้อยก็เลยเอาเต็นท์ลงเอาเต็นท์ออกอะนะนี่ตกมาแห้งว่าซั่นแมทธิวกับพ่อกับเจสสิก้าก็ทำงานอยู่ทางนอกคนน้องเล่น <laughs> น้องเป็นคนเล่น เป็นไงหนาวมากเหรอ
No.
หนาวมากไหมทิวตี้
Leave.
ฮะ
No.
หืม
Oh, hello.
หนาวมากเหรอทำกับข้าว
Never heard of it.
เห็นไหมเจ๊กล้าทำกับข้าวแบบเก่งมากเลย กี่นาทีลูก
Why do I have a Christmas jumper on?
มันอุ่น
Jessica's warm.
Where are you gonna hang your coat up, Matthew? It's not the coat hanger, son.
Jessica isn't
No.
ข้าวโค้ยสิ Daddy
Sure, that's not,
Not cold.
เย้ขี้โม้ไม่โคนนะหูแดงหมดละ
Isn't though.
You sure เจ๊กล้าหนาวไหมลูก ไม่หนาวเหรอ จริงๆแล้วมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันหนาวแล้วก็มันมี sun
We hid under the guinea pig's like plastic thing.
sunshine อ๋อเหรอ มันก็เลยไม่หนาวเหรอ
Yeah.
แสดงว่า guinea pig มันไม่หนาวสิกลางคืน
No.
อ๋อ
Jessica's guinea pig is over there.
หืมปากเป็น
Jessica's back there. Ooh, what's that? Is that here?
ให้มาดูสิ
Looks like Jessica.
ใส่ไปกี่อัน กี่นาทีลูก Daddy หิวข้าวแล้วมั้งท่าทางน่ะนะ
What's that?
Jessica,
Are you hungry yet?
Why'd you get my coat wet?
Yeah, it's all the time.
Jessica, why'd you get my Jessica, why'd you what? Jessica? Why'd you Jessica?
ฮิโตะฮิตก <laughs> ฮิตกหิมะตกแล้วว่างั้นนั่นแดดออกแล้วเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันบรรยากาศประเทศอังกฤษเด้อตกหิมะตกเดี๋ยวนี้แดดออกเดี๋ยวนี้เบิ่งละลายเบิ่งละหิมะตกมาว่างั้นหิมะอันบักเห็บนะหิมะบักเห็บตกโอ้ยเงิดไหลายนี่ล่ะบรรยากาศของประเทศอังกฤษเป็นหยังคนอังกฤษเวลาพ้อแดดเป็นหยังเขาคือแล่นขี้แลดออกไปเที่ยวนั่นล่ะพี่น้องมันเป็นสาเหตุมันบ่ได้อยู่ทางนอกเป็นสุขกันนะ